เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าญี่ปุ่นหนาวขนาดไหนมีน้ำแข็งออกมา <laughs> อุ้ยมีน้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งหลอดนะคะจากสายยาง <laughs> น้ำแข็งหลอด น้ำแข็งหลอด